ถ้าเกิดว่าเข้า QR code มานะคะ ก็จะเจอหน้าเพจของไทยสต็อปโควิดนะคะสำหรับโรงเรียนที่ยังไม่ได้ประเมินนะคะ ก็ให้กดตรงที่เข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกลงทะเบียนสถานประกอบการนะคะ ว่าสถานประกอบการของเราชื่ออะไรนะคะ ขั้นแรกเราก็กดตกลงไปก่อน
พี่ไปลงตารางทำงานก่อนนะ
ตกลง
หนูจะลง
ค่ะ อันนี้เราก็เลือกประเภทนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบุคคลธรรมดา แล้วเลือกสถานประกอบการนะคะ หมายเลขประชาชนแต่ถ้าคนที่ไม่มีไทยเซฟไทยมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะคะ บันทึกรหัสผ่านไว้เลยนะคะ เผื่อลืม อันนี้เราก็มาเลือกของสถานประกอบการนะคะ ของเราก็จะเป็นสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ เราก็มาเลือก ตรงไหนอ๋อนี่นะคะ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย แล้วเราก็มาเลือกนะคะว่าสพดเราอะค่ะ ขึ้นอยู่กับสังกัดอะไรนะคะ แต่อันนี้ของผู้ทำก็คืออยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลงบันทึกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เข้ามาเลือกที่แบบประเมินสถานประกอบการค่ะ แล้วก็คลิกเข้ามานะคะ แล้วทีนี้เสร็จแล้วเราก็มาเลือกสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ ซึ่งจะอยู่ท้ายๆนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเนาะเราก็เลือกเข้าไปเลยค่ะ เลือกที่จะทำแบบประเมินนะคะ อันนี้ถ้าเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็เข้าสู่ระบบเลยนะคะ พอดีว่าใส่เบอร์โทรกรอกข้อมูลอะไรเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตรงนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะทำแบบประเมินไปเลยค่ะ มันก็จะมีข้อมูลนำเข้าของเราให้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะให้เราทำแบบสอบถามเลยนะคะ มันจะมีทั้งหมด 21 ข้อค่ะ กดบันทึกนะคะ เมื่อเราประเมินเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลเนี้ยค่ะ แล้วเราก็มาเช็คดูได้นะคะว่าสถานประกอบการเราเนี่ย ประเมินเข้ามาแล้วนะคะนี่ค่ะ เข้ามาดูได้ตรงผลประเมินนะคะ ว่า พอเราเข้าระบบได้ใช่ไหมคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะกดเข้าไปตรงที่เพิ่มสถานประกอบการนะคะ เราก็เลือกไปเลยค่ะว่าประเภทสถานประกอบการของเราเป็นอะไร ของเราเป็นสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ อันนี้เรามาดูสังกัดนะคะ พอดีว่าที่เลือกนี่คือเป็นสาธารณสุขนะคะ ของเราเป็น สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ปฐมวัย ศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรีค่ะ เลขที่ 1 นะคะ หมู่ 11 เมื่อแสดงว่าเมื่อกี้กรอกไม่สำเร็จมันก็เลยให้ขึ้นมาใหม่
ไอ้แก้วมันมีโครงการอันนี้นะ
อืม อ่า พี่เอ๋เบอร์โทรเรา